ครับผมคลิปนี้ก็ พูดเรื่องหลอดไฟหน่อยนะครับ เผื่อบริษัทเขาได้ยินนะครับ ฝากถึงบริษัทเขาหน่อยนะครับ ในข้างกล่องเขียนว่าใช้ได้ หลายพันชั่วโมงนะครับ แต่ว่า ผมมาใช้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อดีไม่ดี แต่ก่อนนี่เคยเปลี่ยนหลอดหนึ่งนี่300นะครับ รุ่นนั้นนะ300หนักนะครับ รุ่นนั้นหนัก ออกแรกๆเลยหนักนะครับ ยี่ห้อดีด้วย นะครับ หนัก ตัวนั้นก็คิดว่าน่าจะใช้ได้นานได้ทนนะครับ แต่ก็ ไม่เกิน3ปีนะตัวนั้นไม่เกิน3ปี2ปีกว่า3ปีนะครับ ลงทุนเปลี่ยนไปตอนนั้น เปลี่ยนทั้งหลังก็หลายพันนะครับ ใช้หลอดละ300เลยนะรุ่นนั้นเนี่ยหนักนะ ที่มันเป็นโลเป็นอะไรหนักๆนะจับดูหนัก400ก็มีหลอดนึงเลยเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้หลอดรุ่นนั้นเหลือ100กว่าบาท หรือ200เนี่ยนะครับ แล้วก็มีหลอดของไอ้ ของเงิน ไอ้ต่างประเทศทำมานะครับ เบานะครับ เบา แต่ก็ตีกาเป็นนั่นแหละ ตีกาเป็นของยี่ห้อนะ แต่ว่าผลิตชัยนะครับ ไชน่าเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน ผมก็งง ตอนแรกก็ออกแบบว่าดีดีนะครับ แต่พอ ใช้ไปสักพักนะครับ ไม่เกิน ไอ้หลอดอย่างหลอดเกลียวเนี่ย ผมตีให้เลยนะครับ ได้ประมาณ เปิดวันหนึ่งวันละ ส่วนมากผมเปิดนะครับ เปิดกลางคืนนะกลางวันไม่ได้เปิด เปิดกลางคืนนี่ตั้งแต่6 โมงเย็นนะครับ เปิดไปถึง6 ทุ่มตี 1ก็ปิดนะครับ น่าจะประมาณ5 ชั่วโมงอ่ะ5-6 ชั่วโมง ตีไป6 ชั่วโมง6 ชั่วโมงปีหนึ่งมันเท่าไหร่ นะครับ ตีไปเดือนหนึ่งก็6 3 18 180กว่าชั่วโมง ปีหนึ่งไม่ มันไม่ถึงไอ้ที่เขาคูณชั่วโมงให้เลยนะก็งงนะ หรือใครเป็นเหมือนผมบ้างไหม หรือว่าไฟบ้านผมมันทำให้หลอดขาดบ่อยนะครับ แต่ก่อนใช้หลอดบาลาดนะครับ โอ้ยหลอดหนึ่ง กว่าจะได้เปลี่ยนนะครับ ตั้งแต่สร้างบ้านมาหลอดบาลาดนะใช้ ไอ้ภาษาอีสานเใช้สตาร์เตอร์นะครับ มีสตาร์เตอร์มีหลอด ในตัวนั่นนะครับใช้นาน แต่ว่าใช้นานๆไปเสียงมันจะมีเสียงอันคางของบาลาดหน่อยนึงหน่อยนึง เป็นหลอดแก้วนะ ทุกวันนี้มันเป็นหลอด จักเป็นหลอดพลาสติกหรืออีกอย่างบ่พลาสติกนะ ทำออกมาโอ้ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว มันได้อยู่มันได้ตอนแรกนะครับ ส่วนมาก เหมือนมันโฆษณาชวนเชื่อนะว่าใช้ได้นานนะครับ ใช้ได้ กี่เท่ากี่เท่าของหลอดไส้หลอดไอ้นั้นก็ว่ากันไป แล้วก็ประหยัดไฟนะไอ้เรื่องประหยัดนี่ไม่เถียงนะไอ้เรื่องประหยัดนี่คิดว่าน่าจะ ถูกกว่าพวกบัลลาดที่เป็นหม้อแปลงนะครับ เพราะว่ามันมีวงจรนะมีวงจร LED มันมีตัว IC อะไรไปเกี่ยวข้องนั่นนะแต่ว่า คือ ไอ้เรื่องประหยัดนะ มันประหยัดมันอาจจะกินกระแสไฟน้อยนะครับมันอาจจะกินกระแสไฟน้อย แต่ว่าเรื่อง ถ้าสมมติว่าเรื่องมันคุ้มทุนไหมนะ ซื้อมา300นะครับ ใช้ได้ปีกว่า เอาเต็มที่2ปีเอา ปีให้เต็มที่2ปี มันก็จะ เสียละได้ซื้อใหม่ละ นะครับ ก็ค่าไฟมันก็ไม่ได้ถูกหรอกก็นั่น แต่ว่าถ้าถามว่าเปลี่ยนใส่หลอดไอ หลอดยาวหลอดแต่ก่อนนะหลอด18วัตต์นะอันนี้18วัตต์นะราง18วัตต์นะอันนี้ราง18วัตต์นะ ใช้ราง18วัตต์ก็หลอดสั้นนะถ้ายาวก็40วัตต์ โอ้อันนั้นใช้ได้เป็น10ปีก็ยังไม่เสียนะครับไม่ขาดหลอดก็ไม่ขาดไม่อะไร ซื้อทีเดียวคุ้มจบไอ้นั่นนะก็ ถามว่ามันกินไฟไหมมันก็ไม่เท่าไหร่นะ สังเกตดู พอมันมีกระแสว่า หลอดพวกนี้นะ มันประหยัดไฟนะครับประหยัดไฟผมก็ ตัดสินใจเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนรอบบ้านเลยนะครับตอนนั้นลงทุนครั้งแรกนะน่าจะประมาณเกือบ 5,000 นะ ใส่หลอดพวกเนี้ย ใส่หลอดไล่ไล่ไล่ไป นะครับแล้วก็ช่วงนั้นไม่ได้ทำ YouTube หรอกก็เลยไม่อยากจะพูด แต่ว่าพอทำ YouTube แล้วช่วงนี้ก็เป็นกระบอกเสียงให้หน่อยก็ดีนะครับ YouTube เรานะ เพราะว่า อยากจะให้บริษัทเขา คำนึงถึง ไอ้นั่นหน่อยนะครับความทนทานหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ดีหน่อยนะครับ ทำออกมาถูก หรือว่ามันถูกแล้วมันก็เลยใช้ได้ไม่นานนะถึงจะยี่ห้อดีไม่ดีตอนนี้ดูไม่ออกมั่วซั่วกันไปหมดแล้วครับ จักอันไหนก๊อปอันไหนแท้อันไหนจริงก็ไม่รู้นะ แต่ว่ายี่ห้อเราเหมือนกันนะออกมาก็ ใช้ก็ต่างกันไม่เกิน ปี2ปีแล้วผมขาดพังหมด ออกแบบมาดี นะออกแบบมาดีอยู่เบาตกไม่แตกนะครับไม่แตก ไม่เหมือนหลอดแก้วแต่ว่าเสียอย่างเดียว เสียอย่างเดียวคือมัน ไม่ทนนะครับมันไม่ทนเท่าหลอดที่เป็นบาลาดนะครับหลอดบาลาด แต่ถามว่าถ้าเป็นหลอดไส้แต่ว่าถ้าหลอดกลมๆอย่างนี้ E27 เนี่ยถ้าเป็นหลอดไส้นะ อันนี้ หลอดไส้มันเสียงเดียวมันตกไม่แตกแต่นี่มันตกแล้วไม่แตกนะครับมันมีวงจรอะไรของมัน มันแปลกดี เดี๋ยวนี้ก็ขายเกลื่อนครับ รัฐบาลรณรงค์ให้ใช้หลอดประหยัดไฟกันหมดแล้ว แต่ว่าในเรื่องการตลาดเขาก็อาจจะมีอายุการใช้งานที่สั้นลงนั่นแหละนะครับ เป็นกลยุทธ์ของเขาก็หรือเปล่าไม่รู้ เราบอกว่าเราเปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้น่าจะปีหนึ่งน่าจะค่าไฟถูก สุดท้ายปี 2 ปีได้มาเปลี่ยนหลอดชุดนี้ใหม่อีกเนี่ย ไล่เปลี่ยนเรื่อย ไล่เปลี่ยนเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวเดือนนั่น เดี๋ยวอีก 2 เดือนนั่น เป็นหลอดนั่น เป็นหลอดนี่ อ้าว สุดท้ายมันเลยไม่ดีจริงนะ ผมสังเกตแล้ว ไม่ดีจริงครับ ไม่ดีจริง ไม่ได้ว่ายี่ห้อไหนนะ แทบทุกยี่ห้อ ยี่ห้อดังๆ พวกอะไรฟิลิปส์ แต่ก่อนก็ใช้นะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มทยอยเปลี่ยนแล้ว ได้ไม่ถึง 5 ปีเลย เปลี่ยนละ ใจอยากกลับมาใช้หลอดบัลลาสต์แล้วจ้ะ หลอดที่มีบัลลาสต์ ที่มีสตาร์เตอร์นะ โอ้ย ใช้คุ้มครับ ตายไปรุ่นหนึ่งแล้ว รุ่นพ่อรุ่นแม่ตาย รุ่นลูกยังใช้ต่อถึงรุ่นเหลนเลย หลอดตอนนั้นรางอะ รางเป็นรางไม้ด้วย ยุคนั้นไม่ใช่เป็นรางแบบนี้เลย อันนั้นคุ้มนะครับ แต่เขาบอกว่ามันกินไฟ มันไม่ประหยัดไฟ แต่ทำไมซื้อหลอดซื้อรางชุดเดียว บัลลาสต์สตาร์เตอร์อันเดียวนะ ใช้ได้ยันลูกยันหลานนะ ก็งงเหมือนกัน ไอ้นี่ไม่ถึงลูกหลานเลยครับเนี่ย ซื้อรุ่นพ่อเปลี่ยนรุ่นพ่อเลยนะ ซื้อรุ่นลูกเปลี่ยนรุ่นลูกเลยนะ พวกเนี้ย ฝากหน่อย ฝากผู้ผลิตหน่อยนะครับ ซ่อมไม่เป็นนะครับ <laughs> ซ่อมเป็นบ้างเป็น อันนี้ซ่อมไม่เป็นครับ มีแต่ซื้อมาเปลี่ยน แต่ก็เล่ากันให้ฟังนะครับ ฝากถึงผู้ผลิตนะ อย่าเอาแต่ได้เลย นึกถึงหัวอกเขาบ้างนะครับ อีกหน่อยระบบโซลาร์เซลล์มา มันถูก คนก็หันไปใช้โซลาร์เซลล์ หลอดไฟก็ไม่รู้จะดีไหม แต่ก็ผลิตเองไม่เป็นนะครับ ก็ต้องทนซื้อใช้นะครับ สรุปแล้ว ตั้งแต่เปลี่ยนมานะ เปลี่ยนพวกเป็นหลอด LED มา ผมมองแล้วบ้านผมค่าไฟไม่ได้ถูกลงนะ อยู่เท่าเดิม ถูกลงไม่รู้กี่บาทไม่รู้ หรือแพงกว่าเก่าด้วยซ้ำก็ไม่รู้ ก็งง ตอนแรกก็คิดว่า เออ ค่าไฟมันน่าจะถูก เอาไปเอามามันไม่ได้ถูกจริงนะ มันมาซื้อหลอดเปลี่ยนนี่ก็หมดหลายบาทอีกแล้ว สุดท้ายก็คือเก่านะครับผม อ่ะ บ่นให้ฟังเฉยๆ ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หรือใครมี ข้อคิดดีๆว่าให้มันทนยังไงบอกหน่อยนะ หรือใครเป็นเหมือนผมบ้างไม่เกิน2 ปีครับได้เปลี่ยนนะพวกนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ